เธอคือความสุขของฉัน เธอคือแรงผลัก
อ่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้ลุงขอมาพูดนะคะในฝั่งของ mindset นะคะ หรือว่าทัศนคตินะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเทรดเดอร์หลาย ๆ ท่านเนาะอ่ะมาดูกันนะคะ ทุกครั้งเนี่ยเวลาเราเทรดเนี่ยมักจะมีคนอยู่หลายกลุ่มเสมอๆนะอ่ะนะคะ ก็จะมีคนกลุ่มแรกอ่ะมาดูนะนะคะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยผิดหนึ่งครั้งนะเทรดครั้งที่หนึ่งผิด โอเค ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนระบบนะคะ คุณเปลี่ยนระบบเร็วเกินหรือเปล่านะคะ เทรดแค่หนึ่งครั้งผิดไม่เอาละ เปลี่ยนระบบใหม่ ผิดหนึ่งครั้งเปลี่ยนระบบ ผิดหนึ่งครั้งเปลี่ยนระบบ อันนี้มันเร็วเกินไปนะคะ ลุงอยากจะแนะนำว่าให้ทำการ money management เช่นนะคะหนึ่งเดือนเนี่ยคุณจะเทรดกี่ครั้ง คุณถามตัวเองเลยว่าหนึ่งเดือนคุณจะเทรดกี่ครั้ง เช่น ยี่สิบ ครั้งนะคะ เทรดวันละครั้งนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องมีกระสุนหรือว่าเงินทุน ยี่สิบ นัด คุณผิดหนึ่งนัด คุณยังเหลืออีก สิบเก้า นัดไว้แก้ไข อ่ะ แล้วผิดหนึ่งครั้ง เอส แอล สองร้อย จุด ที พี สามร้อย จุด คือเรา อาร์ อาร์ หนึ่ง หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เป็นอย่างต่ำ อ่ะ นะคะ คนกลุ่มแรกเนี่ยไม่เอาละ ผิดหนึ่งครั้งไม่เอาแล้วนะคะ ไปละ bye bye นะคะ คนกลุ่มที่สอง อุ้ย ฉันยังเหลืออีก สิบเก้า นัดนี่ อ่ะ นะคะ ก็เทรด ไม้แรกเนี่ย ผิดไม้ที่สอง อ่ะ เอส แอล สองร้อย ที พี สามร้อย เป็นอย่างต่ำ จริงๆแล้วมันได้ประมาณ ห้าร้อย นะคะ แต่ว่า อ่า ลุงเอาอย่างต่ำแล้วกันประมาณ สามร้อย นะคะ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เท่าของความเสี่ยง ถ้าเสียจะเสีย สองร้อย ถ้าได้จะได้ สามร้อย อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่าของความเสี่ยง จริงๆแล้วสามารถทำได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้ลุงเอาอย่างต่ำ อ่ะ นะคะ มาดูต่อนะนะคะ มาดูต่อในวันถัดไปนะคะ ในวันถัดไปเนี่ยนะคะ เข้าเงื่อนไขการเทรด มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวนะคะ ถ้าคุณใช้ Trade Setup Oversold Overbought นะคะ มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียว แล้วก็มีสัญญาณสั่ง buy อันนี้เราใช้ Trade Setup Oversold Overbought นะคะ นะคะ อ่ะ นะคะ เราก็เปิดออเดอร์ แล้วก็ถูกอีกนะคะ อ่ะ มาดูวันต่อมานะคะ วันต่อมานะ อ่ะ มาดูนะ มาดูนะคะ มีกลุ่มก้อนเมฆสีเขียวที่อยู่ อยู่ด้านล่างเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยนะคะ ที่ลุงเอาเมาส์ชี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ จากนั้นมีอะไรต่อนะคะ ดูนะ เนี่ย มีสัญญาณสั่ง buy ตรงนี้นะคะ แล้วก็ออกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ เอส แอล สองร้อย จุดนะคะ ที พี ก็ หนึ่งจุดห้า เท่าเป็นอย่างต่ำ จริงๆแล้วมันก็จะได้เยอะกว่านะ แต่ลุงเอา หนึ่งจุดห้า เท่าเป็นอย่างต่ำ ก็แล้วกันนะคะ ประมาณนี้เนาะจากเนี้ยเรา เราเห็นอะไรบ้างคุณดูสิ อันนี้คือกราฟปัจจุบันละคือ sideway trend นะคะ ไม่มีจังหวะให้เทรดเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sideway นะคะ เนี่ยนะคะ เข้าไปเถอะ เดี๋ยวก็โดนนะคะ โดนสะบัดขึ้นสะบัดลงนะคะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ อ่ะ คุณดูนะนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เนี่ย เห็นไหม อ่าสามครั้งสี่ครั้ง เราผิดหนึ่ง ได้สามยังไงมันก็กำไร ถูกไหม แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่แย่ และเราไม่ยอมฝึก backtest ไม่ยอมฝึกซ้อมเทรด ไม่ยอมซ้อมเทรด อยู่ๆเข้าออเดอร์เลย เหตุผลอะไรก็ไม่มี เข้าด้วย trade setup อะไรก็ไม่มี เห็นไหม มันก็จะมีคนสองกลุ่มเสมอนะคะ กลุ่มหนึ่งที่ยืนระยะเทรดได้ mindset ดีก็จะจบในที่สุด